วอร์เดนสุขุมวิท3 9คอนโดมิเนียมสไตล์โมเดิร์นลักชัวรี่แต่งครบทำเลทองเดินทางง่ายอโศกเพชรบุร so, ีทองหลอกแถมยังใกล้ BTS พร้อมหงและศูนย์รวมไลฟ์สไตล์ระดับไฮเอนที่สำคัญบริหารโดยเจลักในเครือเดียวกับเจแปนแอร์ไลน์ผู้เชี่ยวชาญมาตรฐานโรงแรม5ดาวมีสิ่งอำนวยความสะดวกระดับไฮเอนพร้อมรางวัลการันตีมากมาย เรียกได้ว่าลักชัวรี่สุดๆดราคต้นเพียง179,000บาทต่อตารางเมตรราคาดีที่สุดในย่านพร้อมพงที่หาไม่ได้อีกแล้วความลักชัวรี่ที่มาเต็มทุกพื้นที่ตกแต่งด้วยกระจกเพิ่มความโมเดิร์นเฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นคัดจากแบรนด์ดังระดับโลกร้องฟาซิลิตี้กว่า20จุดโครงการนี้มีเพียง109ยูนิตเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความเป็นส่วนตัวจองวันนี้ฟรีเฟอร์นิเจอร์แบรนด์ชั้นนำครบชุด พร้อมเลือกข้องก่อนใครทักเลย